ครับแล้วก็ในวันนี้ผมอยู่กับพี่ธรรมชาติทองแดงนะครับ ซึ่งเป็นศึกษานิเทศนะครับ จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานราธิวาสเขตสาม ใช่ไหมครับ
ครับ
นราธิวาสเขตสามนะครับพี่ธรรมชาติทองแดง ซึ่งก็เป็นหนึ่งในนักกีฬาที่เข้ามาร่วมการแข่งขันกีฬาบุคลากรในเขตพื้นที่พิเศษเฉพาะกิจจังหวัดชายแดนภาคใต้ในครั้งนี้ด้วย อยากจะเรียนถามพี่ธรรมชาติว่า พี่มีความรู้สึกอย่างไรบ้างครับ ที่วันนี้บรรยากาศในวันนี้พี่รู้สึกอย่างไรบ้าง
ครับผมก็รู้สึกว่าวันนี้นะครับ หลังจากที่ได้เข้าร่วมมาสองปีนะครับก็ปีนี้เป็นปีที่สองนะครับเรื่องบรรยากาศเอ่อที่เอ่อที่จัดขึ้นในครั้งนี้รู้สึก
ครับ
จะเป็นกันเองแล้วก็มีความสนุกครึกครื้นมากนะครับ มากกว่าปีที่แล้วนะครับ แล้วก็อากาศก็เป็นใจนะครับ แล้วก็รู้สึกถึงความสามัคคี เอ่อของพี่น้องนะครับ เราสิบห้า สิบห้าเขตใช่ไหมครับ
ครับครับ
สิบ
สิบห้าครับสิบห้าทีม
อ่าสิบห้าทีมใช่ใช่ครับรู้สึกว่ากลมเกลียวดีมากนะครับ
ครับ
แล้วก็รู้สึกมีความอบอุ่นนะครับ ที่ได้มาเยือนเบตงครับผม
ครับอ่าพี่ธรรมชาติครับเคยมาเบตงไหมครับก่อนหน้านี้
ก็เคยมาครับ เคยมาประมาณสองสามครั้งปีที่แล้วเคยมาปีที่แล้วก็แข่งที่นี่เหมือนกันครับ
ครับมาเบตงแล้วรู้สึกประทับใจอะไรบ้างครับ
รู้สึกประทับใจนะครับ บรรยากาศเมืองเบตงนะครับ ชาวเมืองเบตงนะครับ รู้สึกว่าเป็นแหล่งที่น่าอยู่นะครับ แหล่งน่าอยู่ แล้วก็บรรยากาศของชาวเมืองเบตงยิ้มแย้มต้อนรับนะครับประการที่หนึ่งคือว่าเอ่อเอ่อเบตงนะครับ รู้สึกว่าถึงจะอยู่ไกลนะครับแต่ความเจริญรุ่งเรืองยังยังคงอยู่นะครับ
ครับ
รู้สึกว่าจะเป็นเป็นเป็นที่หมายดีรู้สึกว่าเป็นแนวทางที่ว่าเอ่อจะทำอย่างไรให้เบตงเรานะครับ เจริญรุ่งเรืองต่อไปครับ
ครับแล้วพี่อยากจะฝากอะไรครับกับหน่วยหน่วยงานเหนือที่อาจได้ช่วยจัดกีฬาให้เราในครั้งนี้พี่อยากขอบคุณหรืออยากจะแสดงความรู้สึกอย่างไรบ้างครับ
ก็ขอขอบคุณนะครับ ผู้เกี่ยวข้องทุกท่านนะครับ ที่ให้ งานครั้งนี้นะครับ ซึ่งพวกเรานะครับจากนราธิวาสเขตสามนะครับรู้สึก ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ แล้วก็สนุกสนานกับการกิจกรรมครั้งนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงเลยนะครับครับขอบคุณครับ
ครับครับขอบคุณพี่ธรรมชาติทองแดงครับจากนราธิวาสเขตสามขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ